บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานัง ปัณฑิตานัญจะเสวนา ปูชาจะ ปูชะนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปะ เทสวาโสจะ ปุเพจะ กตปุญญตา อัตตะสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจัญจะ สิปปัญจะวินโย จะสุสิกขิโต สุภาสิตาจยาวาจา เอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานัง ปุตตะ ทารัสสะสังคโห อนาคุลาจกัมมันตา เอตัมมังคลมุตตมัง ทานัญจะธัมมจริยาจะ ญาตกานัญจะสังคโห อนวัชชานิกัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมัง อารตี วิรตีปาปา มัชฌปานาจะสัมจโม อัปปมาโท จะธัมเมสุ เอตัมมังคลมุตตมัง คาวโลจะ นิวาโตจะ สันตุถีจะ กตัญญุตา กาเลนะ ธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะจันสตา สัมมนานัญจะทัสสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉา เอตัมมังคลมุตตมัง ตโปจะพรัมมจริยัญจะ อริยสัจจานะทัสสนัง สัพนิพพานะสัจฉิกริยาจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะ โลกะ ธัมเมหิ จิตตัง ยัสสะนะกัมปติ อโศกัง วิระชัง เขมัง เอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกัตตวานะ สัพพัทธะ สัพพัทธะมะปาราชิตา สัพพันสัพพัทธะโสถิงคัจฉันติ ตันเตสัง มังคะละมุตตมังมันติ บทสวดรัตนปริตร ยังกิจจิวิตตัง อิทะวา หุรังวาสักเคสุวา ยังรัตนังปณีตัง นะนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขะยังวิราคัง อมตังปณีตัง ยทัชชคาสกยมุนีสมาหิโต เตนะนะเตนะธัมเมนะสมิสมัตถิกิจจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ปริวัณณยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญชมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธา จัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยะ สุขตัสสา สาวกา เอเตสุทินนานิมหัพพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยสุปปยุตตามนสา ทัพเหนะ นิกามิโนโคตะ มะสาสนัมหิ เตปฏิปตา อมตังวิไคหะ รัฏฐามุทานิพุติง พุทธมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขีนังปุรานัง นะวังนัตถิเมนัตถิสัมภวัง วิรันตะ จิตตายะติเกภวัสมิง เตขีนะพีชา อวิรุหะอวิรุหิฉันทา นิพพันติทีรา ยถายัมปะทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ บทสวดธรรมบทสหัสวรรค์ อัตตา หะเวชิตังเสยโยยาจายัง อิตราปชา อัตตทันตัสสะ โปรัสสะ นิจจังสัญญาตจาริโน เนวะเทโว นคันทโพ นะมาโรสหพรัมมุนา ชิตังอปะชิตัง กะยิลา ตถารูปัสสะชันตุโน บทสวดเกสปุตตะสูตร ภาสิตมิทังเตนะภควตา ชาตะชานตาปัสสตา อรหตา สัมมาสัมพุทเทนะ เอถะ ตุมเห มาอนุสเวนะมา ปรัมมะ ปะลายมา อิติ กิลายมาป ปิตะกะ สัมปะเทนาปเทปทาเนนะมา ตะกะเหตุมา นะยะคะเหนะมา อากา ปะละ ละปะ ลิวิตักเกนะมา ทิฏฐินิชชา นขัตติยา มาภัพพะรูปะตายะ มาสมโน โน คะลุ ยะทา ตุเมเห อัตตะนาวะ ชาเนยยาถะ อิเม ธัมมา อกุสลา อิเม ธัมมา สาวัชชา อิเม ธัมมา วิญญูคะระหิตา อิเม ธัมมา สมัตตา สมาทิน สมาทินนา อหิตายะ ทุกขายะ สังวัตตันติ อัฏฐตุเมเห ปะชะเหยยาถะ ยะทาตุมเห อัตตนาวะ ชาเนยยาถะ อิเม ธัมมา กุสลา อิเม ธัมมา อนวัชชา อิเม ธัมมา วิญญูปสัทธา อิเม ธัมมา สมัตตา สมาทินนา หิตายะ สุขายะ สังวัตตันติ อัฏฐตุเมเห อุป สัมปัชชะ วิหะเรยยาถาติ บทสวดอุป เนยสูตร อุปนียติชีวิตมัปปะมายุง ชลูปะนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขมาโน ปุญญานิ กะยิลา กะยิลาถะ สุขาวหานิหานิ อุปนียติชีวิตมัปปะมายัง ชลูปะนีตัสสะ นะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขมาโน โลกามิสัง ปะชะเห สันติเปโข โยทะกายเยนะ สังยะโม วาจายะ อุทะ เจตสา ตังตัสสะ เปตัสสะ สุขายะโหนติ ยังชีวมาโน ปะกะโรติปุญญัง ธัมโม หะเว รักขติ ธัมมะจาริง ธัมโมสุจินโน สุขะมาวะหาติ เอสานิสังโส ธัมเมสุจินเน นะทุคติง คัจฉติ ธัมมจารี สัพเพสังขารา อนิจจาติ ยะถา ปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมะโค วิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมะโค วิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมะโค วิสุทธิยา